เวลา 10 โมงกว่าก็ยังไม่หยุดจ้ะเพื่อนๆ ตกหนักมากเลยนะ ฝนน่ะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้จ้า เวลานี้ 10 โมงกว่าก็ยังตกเหมือนเดิมนะคะ เพื่อน ตกหนักเหมือนเดิมค่ะ ไม่หยุดเลยนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืน จนเวลานี้ 10 โมงกว่าก็ยังตกเหมือนเดิม หนักค่ะหนัก แต่บ้านยายไม่ท่วมหรอกนะ แต่ท่วมบ่อจ้า บ่อปลาคงไปแล้วเหมือนกัน นี่จ้ะ หน้าบ้านก็นองเป็นธรรมดาแต่ไม่ท่วมนะจ๊ะ เดี๋ยวพายุลูกใหม่ก็จะมาอีก มีทั้งลมทั้งฝนนะคะเพื่อนๆ มาให้ชม ลมมาแล้ว หนักค่ะหนัก หนักตั้งแต่เมื่อคืน ที่ใกล้เคียงก็ท่วมแล้วนะคะ พวกที่มีคลองผ่านไร่ผ่านสวน พวกนั้นคลองนี่ล้นหมดเลยค่ะ ท่วมหมด ข้ามไปมาหาสู่กันก็ลำบากนะคะ ที่บ้านยายนี่อยู่ที่สูงหน่อย ก็ไม่มีปัญหาเท่าไหร่จ้ะ เพียงแต่ว่าฝนตกหนักก็ทำงานในสวนไม่ได้ ทั้งวันนะคะ ฟ้ายังมืดเหมือนเดิม วันนี้คงทั้งวันเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ รายงานฝนตกจ้า